สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เปิด ห้า ทางเลือกที่โอเลกุน่าโซชา กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะส่งมาประจำการแนวรุกฝั่งซ้าย หลังจากมาคารัสฟอร์ดเจ็บข้อเท้า และอาจไม่ได้ลงนัดที่จะเจอกับเอซีมิลาน เดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษรายงานว่ามาคารัสฟอร์ดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้มีอาการบาดเจ็บข้อเท้ารุนแรงจนถึงขั้นส่งผลกระทบไปตรงส่วนเอ็นแต่อย่างใด เรื่องดังกล่าวถือเป็นข่าวดีของปีศาจแดงที่แรชฟอร์ดไม่ต้องพักยาวในช่วงเข้าสู่โค้งสุดท้ายของฤดูกาล เนื่องจากทีมมีโปรแกรมหนักทั้งพรีเมียร์ลีก ยูโรปาลีก และ เอฟ เอ คัพรออยู่ อย่างไรก็ตามแรชฟอร์ดคงอดลงที่จะเจอกับเอซีมิลานในศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกในวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด มีนานี้ และอาจรวมไปถึงเกมลีกกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนาคมด้วย และหากแรชฟอร์ดไม่ได้ลงสนาม นี่คือ ห้า ตัวเลือกที่โอเลกุน่าโซชากุนซือของปีศาจแดงจะส่งลงไปเล่นริมเส้นฝั่งซ้าย หนึ่ง แดเนียล เจมส์ ช่วงหลังเจมส์ลงเล่นริมเส้นฝั่งขวาและกำลังกลับมาสร้างผลงานได้ดีอีกครั้งก่อนจะโดนโยกไปเล่นฝั่งซ้ายหลังแรชฟอร์ดบาดเจ็บในเกมชนะแมนซิตี้ เจมส์น่าจะเป็นตัวเลือกดีที่สุดในการทดแทนแรชฟอร์ด เพราะปีกทีมชาติเวลรายนี้ชื่นชอบการไปเล่นฝั่งซ้ายอยู่แล้วและมีความเร็วที่จะเล่นงานแนวรับเอซีมิลานได้แน่ๆ สอง อองโตนี่ มาซิยาว หากเอดิสัน คาวานี่ผ่านความฟิตพร้อมกลับมาลงเจอกับเอซีมิลานได้ ก็จะได้ลงประจำการเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่งผลให้โซชาสามารถขยับมาซิยาวมาเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายได้ โดยเจ้าตัวเคยรับบทปีกซ้ายมาแล้วหลายครั้งและไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจหากต้องมาเล่นแทนแรชฟอร์ด สาม เมสัน กรีนวูด กรีนวูดเป็นนักเตะที่เล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหรือริมเส้น โดยส่วนใหญ่โซชามักส่งไปยืนประจำการทางฝั่งขวา หากแรชฟอร์ดและคาวานี่ไม่พร้อมลงที่จะเจอกับเอซีมิลานแล้วล่ะก็ โซชาอาจจะให้กรีนวูดไปเล่นทางซ้าย เจมอยู่ด้านขวาและมาซิยาวเป็นหน้าเป้า สี่ ดอนนี่ ฟันเดเบก อีกหนึ่งทางเลือกของโซชาคือดอนนี่ ฟันเดเบกหากกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์หายเจ็บกลับมาฟิตสมบูรณ์ ฟานเดเบกเคยเล่นริมเส้นด้านซ้ายมาแล้วในเกมคาราบาวคัพที่เอาชนะเอเวอร์ตันเมื่อเดือนธันวาปีที่ผ่านมา ห้า อามัด ดิยาโล เดียโลสามารถเล่นเป็นปีกซ้ายได้เช่นกัน และเคยทำหน้าที่นี้ตอนเล่นให้กับอตาลันตาในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อช่วงต้นฤดูกาล ปีกดาวรุ่งเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่โซชาคงยังไม่ส่งลงเป็นตัวจริง โดยมีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศแต่งตั้งให้จอห์นเมอร์เทอร์เป็นผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอลคนแรกของสโมสร และแต่งตั้งให้ดาเรนเฟลตเชอร์อดีตกองกลางทัพปีศาจแดงและทีมชาติสกอตแลนด์ทำหน้าที่ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค เมอร์เทอร์มาร่วมงานกับปีศาจแดงตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม หลังย้ายตามเดวิดมอยมาจากเอเวอร์ตัน ก่อนขึ้นมาทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายพัฒนาฟุตบอลของสโมสรเมื่อปี สองพันสิบหก วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าตัวให้มากขึ้นโดยมีประวัติความเป็นมา หน้าที่และผลงานเช่นไร ไปดูกันครับ เมอร์เทอร์เริ่มต้นการทำงานในฐานะนักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เอเวอร์ตัน สมัยที่เดวิดมอยกุมบังเหียนทอฟฟี่สีน้ำเงิน ก่อนเป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติงานสโมสร เมอร์เทอร์อำลาถิ่นกูดิสันพาร์คในปี สองพันสิบสอง เพื่อไปทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายประสิทธิภาพของพรีเมียร์ลีก ก่อนที่ในปี สองพันสิบสาม จะตามเดวิดมอยมาอยู่กับปีศาจแดง เมอร์เทอร์มีความสนิทสนมกับเอ็ดวูดเวิร์ด ซี อี โอ ของปีศาจแดง โดยช่วยเหลือในเรื่องของพัฒนานักเตะ จนทำให้ผู้เล่นอย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่ มาคาราฟอร์ด และเมสันกรีนวูด มีศักยภาพขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ ผอ.ฟุตบอลคนแรกของปีศาจแดง เป็นคนเก่งในเรื่องของการจัดการ เคยมีส่วนร่วมกับการซื้อนักเตะ และได้รับเสียงชื่นชม จากการปรับเปลี่ยนอะคาเดมี่ของสโมสรให้มีความยอดเยี่ยมมากขึ้น นอกจากนั้นเมอร์เทอร์ยังมีส่วนสำคัญ และเป็นคนที่ผลักดันให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีทีมฟุตบอลหญิงเป็นครั้งแรกอีกด้วย เมอร์เทอร์จะทำหน้าที่เป็นหัวเรือใหญ่กับนโยบายด้านฟุตบอลทุกอย่างของทีม โดยเฉพาะเรื่องการเสริมนักเตะและสร้างแข้งชั้นยอดจากอะคาเดมี่สโมสร ขณะที่ดาเรนเฟลตเชอร์ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคคนใหม่จะทำงานอย่างใกล้ชิดร่วมกันกับเมอร์เทอร์ในแนวทางประสานงาน พัฒนาผู้เล่นและทีม รวมถึงเชื่อมโยงการทำงานระหว่างอะคาเดมี่กับทีมชุดใหญ่ จากการแต่งตั้งให้เมอร์เทอร์เป็นผอ.ฟุตบอลคนแรก จะทำให้วูดเวิร์ดลดบทบาทในเรื่องการซื้อขายอย่างที่เคยทำในช่วงที่ผ่านมา เพื่อไปมีสมาธิกับงานบริหารสโมสร ส่วนเฟลตเชอร์ ผู้อำนวยการเทคนิคคนใหม่ของแมนยู ถือเป็นลูกหม้อเก่าสโมสร โดยเข้าสู่ระบบเยาวชนปีศาจแดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึง สองพันสิบห้า ก่อนย้ายไปซบเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและสโต๊กซิตี้ เฟลตเชอร์รับใช้ทัพใหญ่เรดอาร์มี่ สามร้อยสี่สิบ นัด ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัย เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกอย่างละหนึ่งสมัย ตลอดช่วงเวลากว่า ยี่สิบ ปีในโอลด์แทรฟฟอร์ด นอกจากนี้อดีตกองกลางจอมลุย ยังมีประสบการณ์การลงสนามในระดับชาติกับสกอตแลนด์ถึง แปดสิบ นัด ดาเรนมี ดี เอ็น เอ ของยูไนเต็ดอยู่ในสายเลือดเต็มเปี่ยม โอเลกุน่าโซชา กุนซือชาวนอร์เวย์เคยกล่าวเอาไว้ถึงเฟชเชอร์วัย สามสิบหก ที่ช่วยงานดูแลเยาวชนรุ่น ยู สิบหก ให้กับแมนยูมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ก่อนขยับขึ้นมาช่วยงานโซชาเมื่อต้นปี กระทั่งถูกดันให้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคในที่สุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเตรียมที่จะลุยตลาดนักเตะในตำแหน่งผู้รักษาประตูในซัมเมอร์นี้ โดยหนึ่งในนั้นมีชื่อของยานโอบลักในด่านของแอตเลติโกมาดริดด้วย ตามการรายงานจาก Sky Sports ปีศาจแดงได้ติดตามโอบลักมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว และฝ่ายสรรหานักเตะในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็กำลังเร่งวิเคราะห์ตลาดที่จะถึงนี้ ด้วยอนาคตที่ไม่แน่นอนของทั้งดาวิด เดเคอา รวมไปถึงเซอร์คิโอโรเมโรที่กำลังจะหมดสัญญา เดเคอาเดินทางกลับมายังสเปน หลังภรรยาให้กำเนิดลูกคนแรก และจากข่าวนี้ก็ทำให้มือหนึ่งของแมนยูอาจคิดถึงการย้ายกลับมาเล่นในบ้านเกิดอีกครั้ง ซึ่งภรรยาของเขาทำงานประจำเป็นผู้จัดรายการโทรทัศน์ในกรุงมาดริด การลางานของเขาทำให้ดีนเฮนเดอร์สันมีโอกาสจะได้ลงสนามเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเหมาะสมที่จะเป็นตัวเลือกแรกหรือไม่ แต่แม้ว่าเขาจะทำได้ดี ผีแดงก็ยังต้องการผู้รักษาประตูเพิ่มขึ้นมาอีกคนในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่ดี แต่บรรดาตัวเลือกที่พวกเขากำลังประเมินนั้น มีจารุจิ ดอนนารุม่าของเอซีมิลาน ที่อาจจะกลายเป็นฟรีเอเย่นในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ อีกคนก็ไมค์เมยอง มือก้าวจากลิว ซึ่งทั้งคู่อาจจะเหมาะสมกว่าโอบรักที่มีค่าตัวที่สูงมากเกินไป จอมหนึบทีมชาติสโลวีเนียวัย ยี่สิบแปด มีค่าฉีกสัญญาสูงถึง หนึ่งร้อยสาม ล้านปอนด์กับแอตเลติโกมาดริด ซึ่งดูเหมือนจะแพงมากสำหรับสโมสรที่รวยที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลุยส์คาวานี่ พ่อบังเกิดเกล้าของเอดิสันคาวานี่ ดาวยิงตัวเก๋าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยอดทีมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกมาตอกย้ำข่าวลือที่ว่ากองหน้าชาวอุรุกวัยวัย สามสิบสี่ ปี อาจย้ายกลับอเมริกาใต้ ไปค้าแข้งให้กับโบคาจูเนียร์ ยักษ์ใหญ่แห่งลีกอาร์เจนตินา หลังหมดสัญญากับปีศาจแดงในเดือนมิถุนายนนี้ หลังเจ้าตัวออกมาบอกว่าลูกชายของเขามีปัญหาในการใช้ชีวิตและค้าแข้งอยู่ในแดนผู้ดี คาวานี่ผู้พ่อกล่าวว่า มีโอกาสราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอดิสันจะย้ายกลับไปเล่นในทวีปอเมริกาใต้ เราค่อนข้างกังวลมากๆ เพราะปกติเราจะไปเยี่ยมเขาได้บ่อยๆ เขามักจะได้อยู่ในที่ที่ยอดเยี่ยม และมีผู้คนที่ต้อนรับเขาเป็นอย่างดี เขาเป็นที่รักของคนอื่นเสมอ มีเพื่อนมากมาย แต่ทุกวันนี้เขาไม่ได้รู้สึกสบายใจกับที่ที่เขาอยู่สักเท่าไหร่นัก เขาคิดมากว่า สอง ปีแล้วว่าเขาอยากอยู่ใกล้ครอบครัวให้มากขึ้น และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้ว เอดิสันจะย้ายกลับไปเล่นในอเมริกาใต้ บรูโน่ เฟร์นันด์กองกลางตัวหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชะลอการพูดคุยเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่พ่วงอัพค่าจ้าง สองแสน ปอนด์เพราะมองว่าเงินเป็นปัจจัยรองจากความสำเร็จดังนั้นจึงอยากเห็นความชัดเจนของแผนงานซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าทีมกระหายที่จะเป็นแชมป์มากน้อยแค่ไหน รายงานจากซันสปอร์ตบอกว่าแมนยูอยากตอบแทนผลงานของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีเพราะตั้งแต่ร่วมงานกันตั้งแต่ตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบ ลงแข่ง หกสิบสาม นัด แฟร์นันด์ก็ทำไปถึง สามสิบห้า ประตูกับอีก ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ นับว่าเป็นหัวใจของทีมอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามแม้ฟอร์มกระฉูดแต่ค่าจ้างก็อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ น้อยกว่าดาวิด เดเคอาที่ได้รับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือพอป็อกบา สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หลายเท่า ทีมจึงพร้อมอัพค่าจ้างให้กับบรูโน่ เฟร์นันด์อีกเท่าตัวที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ระยะเวลาเท่าเดิมคือผูกมัดถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เพื่อซื้อใจนักเตะ อย่างไรก็ตามการจรดปากกาต้องชะลอออกไปเนื่องจากมิดฟิลด์โปรตุเกสอยากประสบความสำเร็จอาชีพคว้าแชมป์แบบเป็นรูปธรรมดังนั้นจึงขอดูแผนงานแมนยูเสียก่อน